สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ
เสียใส่เบิ่งเสียวใส่เบิ่งโอ้ยเอาบ่เข้า
นี่เราไปซื้อ เฟืองมาเปลี่ยนแล้วนะคะ
ว้าวแต่ก็ตีนยันใส่รถนะ
แต่เก่ากับเดี๋ยวนี้เนาะ
ว่างมือหลายปีแล้ว
เฮ้ยเป็นลม
ออกมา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 เบิ่งลองเบิ่งอีกเทื่อหนึงนี่
อืม
เราผู้เดียวนี่
มันต้องงัดเท่าหน่อยจะหน่อย เขาเลย
อะไร
อู้
มันต้องงัดทางไหน งัดไปทางไหน
เดี๋ยวมันมาหนึ่งหูหรอกมันต้องใส่กัน
มันบ่เข้า ปืนบ่เข้านะปืนบ่เข้าร่องมันน่ะ เอาขึ้นเอางานให้ บ่ถอดอันโหลก่อน โบกันออก
บอกว่ามันใส่เลย
ต้องมาส่องทางนี้นะ
โอ้ยมันก็น้อยแคบโพดเว้ยรถกระป๋อง
ประกอบได้ไหม ทำเองเอาจุ๊บ
ได้เบิ่ง เอา ใส่ละไม้ก้อนไม้ดึงก้อนไม้ออกมาทำไมไม้ เดี๋ยว ไม้ออกมา ตัดก่อน หาเหลี่ยมหาไรมาก่อน
ไปเปลี่ยนให้มันเล็กลงนะคะ ตอนแรกเราใช้เฟือง
เจ้าไปเห็นข่อยมาสีเห็น
21 เปลี่ยนให้เหลือ 16 39 นะคะ เพราะว่ามัน
เนี่ย
เร็วไป
เดี๋ยวยัง
เราก็ต้องเปลี่ยนให้มันช้า ปรับให้มันช้าลง
ก่อนนะครับนี่
เอาไป เนี่ยมันเขาตกตารางต้องห้องตรงนั้น ตัวนี้บ่เขา เดี๋ยวล้างบ่ทันเขา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขาวมันแห้งแล้วเอาไว้ก่อนเอาขาวมันแห้งแล้วเอาไปสูตรเลยก่อน
กาวแห้งแล้ว เออเขียวมึงติดเหลืองเห็นหัวนม
อ่ะ
เอาไกลไปเห็นหัวนม
เออ ถอดเสื้อติดเหลืองแล้ว
เฮ้ย
เสียง ซิกแพคหลายโพดเสียง
เนี่ยตัวนี้เขาเด่น เขาซ้อมบักของเขาเลยเด่น
มันอยู่มันว่าเขาแต่มันว่าเขาเลยพี่ มันเขาได้มันก็เขาได้เรื่อยเลย ไอ้หยกโอ้ไอ้นั่น
มันไม่ได้เบานะ
เอาพูดถึงมึงผม
ว่าปีนเอาเขาสุดได้ว่าหมูเออหมู หมู
ต้องงัด
หมู
เขาได้
ไม่เอาขึ้นสุดได้ว่าปีนั้นวะ อยู่แตกอยู่กลางทุ่งนาหั่นน่ะ
ใส่มันยกเป๊กเลยล่ะ
แล้วยกขึ้นมาตีนยันซุกปั๊บ
ได้แล้วนะ
แกเอาอีกบ่
โอเค
ยามยังบ่แหงดอก
แต่มันมองอะไร
นี่เดี๋ยวมันก็พูดเขากับพูด
เช่าไฟกระทัง
เช่าวางยาแล้ว โอ้ยหาเสียวใส่เอาตัว ยายคนเว้ย
เป็นจั่งใดอาจารย์ อันนี้ติอันลวดเชื่อมนี่ไหม เช็ดออกแล้วก็เอาไป
ดูแค่ด้วยมันก็ รับประกัน จะได้กับหัว ผู้หญิงที่เป็นเขา แสบนะ เออตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ก่อนที่นี่อยู่
อันนี้ย่างตัว
เบียร์มา
ไปยังประกอบไหมเฮ้า โอ้ลูกพี่กูข้างงัดไปทั่วทีมเลยกูวิ่นเลยบอกมึงนึงงัดมึงนึงเลยเอาไหมเฮ้าไปเฮ้าเฮ้า
ต่อไป
ฮะ
ต่อไป
บอกเขาแล้วแกงัดเอียงคอยละวิ่นน้ำแกคอยเมา เออก็มีเลย
ไป
เขาว่าข้าไปส่องดูคฤหาสน์ด้วยหรือเปล่า
อย่าเป็นลมวะ
เจ้าทำอะไร
เอาเย็นเย็นเย็นเฮ้าเย็นเย็น
ให้ดูมางัดข้างหลังรุ่นลาตลอด
ทั้งหมด ตรงทาง หน่อยพวกกูที่ตัดออกแล้วว่ามันคือแคบเลย ยกตู้ขึ้นเงินบ่ว่าห้ามประกอบยังประกอบง่ายวะ
แม่นเหรอ
คุยก็ปวด
ยกขึ้นเลยบ่ทับเลยบ่
ไปเลย
ถอดดิ้นพัดลมออกเลยหมู ดิ้นพัดลมไหม
ยก เขาวีได้ปะ
ที่เขาไม่แล้ว
ระวังหัวเด้อ
นี่
เห็นว่า เล็กยางมาเลย
ดูนะ
ยางมาเลย
เที่ยวไหม
ไม่ใช่หรอ
เอายัง
เล็กกันยางมันนั่งทับอยู่แถว
นี่
ไอ้ลมมางัดข้างนอกกันแน่นี่
วายเดี๋ยว
อะไรวะ
บ่นี้มันบ่ได้งัดข้างนอกครับ
มันต้องงัดลูกปืน
ปืนตัวนี้พวกเขา
มึงต้องงัดไปทางบนนิดหน่อย
เอ้ยเดินหน้าบ่
งัดลูกปืนอย่างนั้น
ถึงมือเดี๋ยวมึงของสำเร็จ
ทางบนเขาไปเลยนะ
เอาอะไรไหน
บ่ฮู้
มึงต้องการในหัวมันต่ำหรือมันสูงปลายเผา
หัวมันต่ำลง
ให้มันต่ำลงไอ้ดม
เจ้าเป็นมือสองเจ้า
เอา
เดี๋ยว
ค้อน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 ให้หมดค้อนเลย
งัดไปข้างหน้าได้บ่
ใส่ป่ะ
ให้ลูกปืนไปทางหุ่นไหม
ใส่โคน
เนี่ย
ให้ลูกปืน
ค้อนค้อน
ข้างหน้าไหม
โอ้เจอละ
เร็วเร็วเร็ว
นี่บ่
กูนักสิตายละ
นี่บ่
ไปอีกได้บ่
ยากเว้ย
ไปอีกได้บ่
ได้บ่ให้ลูกปืนไปทางไหน
ไปทางหุ่นไหม
ปืนไปทางคุณ ปืนไปทาง
เท่าตรงงัดมาผีบ่ไม่ใช่ได้
นี่วะ
เกือบแล้วเด้อใช่ละ
เอายัง
ก็เขาเนี่ยตอนนี้ขัดกันแห้งอยู่
ตัวไหน
เออนี่ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เออนั่นเข้าแล้วตัวน่ะตอกตอกตอก
เออ บอกว่าเขา
เย
ขี่ได้
้
กับลูกพี่ก็อยู่หันกูละเมา
เข้าแล้วจ้า
ตัวเนี้ย
ไปแล้วค่ะ FC
เจ้า
เราดูนะคะเพราะว่า
เป็นเบอร์ 12วะ
เราเปลี่ยนเฟืองใหม่แล้ว
ฮะ
รถจะเดินดีไหม
12เลยใช่ไหม 12